สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเอกวรัญยูมราปานกับรายงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รถทหารไทยตอนเดิมตอนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมได้ทราบถึงสาเหตุที่ว่า,ท,า,าทําไมคณะราษฎรถึงได้ทําการเปลี่ยนแปลง,ปลง,ปลงการปกครองหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าการอภิวัติ2475รวมทั้งสาเหตุที่ว่าทําไมคณะราษฎรถึงได้ทาการเปลี่ยนแปลง,ปลง,ปลงการปกครองได้อย่างง่ายดายมาในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้รับทราบว่า ภายหลังจากที่กลุ่มคณะนักสรได้รับใยชนะแล้วจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไปรับชมกันทับเมื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่9มีนาคมพุทธศักราช2476ก็ได้เรียกประชุมสภาเพื่อกำหนดทิศทางให้บ้านเมืองโดยหนึ่งในหัวข้อการประชุมนั้นเป็นการพิจารณานำเข้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติ ของนายปรีดีพนมยงหรือที่เรียกกันว่าสมุดปกเหลืองมาใช้พัฒนาประเทศทั้งนี้ที่ประชุมมีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณา14คนการประชุมนั้นเป็นไปอย่างตึงเครียดเพราะมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจนำโดยคณะราชกลุ่มของนายแน่พหลโยทินนายทวีบุญยญเกตกับฝ่ายที่คัดค้านหรือคณะราษกลุ่มพระยามโนปกรณนิติธาดาพระยาศรีวิสารวาจาและพระยาทรงสุรเดช ด้วยเหตุผลที่ทำให้บุคคลกลุ่มนี้ยืนคนละซี่กับนายปรีดีพนมยงเพราะเชื่อว่าสมุดปกเหลืองเป็นรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เป็นคอมมิวนิสต์อาจมีแนวคิดไปนในทางล้มเจ้าสุดท้ายมติของคณะอนุกรรมการจึงไม่เป็นที่เด็ดขาดต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเพิ่มเติมแน่นอนอความจริงแล้วสมุดปกเหลืองนะนะก็ เพื่อที่จะให้การปฏิวัติ2475เนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยนะประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับนะมันจะต้องมีความสมบูรณ์ในเรื่องทางเศรษฐกิจด้วยประชาชนนะจะต้องไม่มีความเหลื่อมล้ําระหว่างมีกับจนมากนักท่านจัรปีดีก็พยายามยกตัวอย่างเช่นนะได้ออกภาษีมรดกนะ คนรวยเนี่ยนะเมื่อตายแล้วที่มีมอดกจนเหลือล้นนะผมใช้คําว่าเหลือล้นนะเกินวงเงินที่กําหนดเนี่ยนะมอดกของคนรวยนะ่ะก็ต้องตกเป็นของแผ่นดินใช้ได้ไม่กี่ปีก็ถูกยกเลิกไปนเนี่ยพยายามที่จะลดช่องว่างระหว่างสังคมร่างเขาโครงเศรษฐกิจนี้ก็คือผสมประสานทุกอย่างเข้ามาอยู่ด้วยกันที่มันเป็นประโยชน์อะไวงง้ง่ายๆในนี้มันก็จะมีทั้งการการที่รัก ซื้อที่ดินของคนมีสตางโดยพันธบัตรแล้วให้ดอกเบี้ยทุกๆุกปีนะครับเพื่อที่จะให้รับเป็นเจ้าของกรมรมสิทธิ์เพื่อจะกระจายที่ดินนั้นให้กับราษฎรได้ทำอันนี้ท่านมองก็เป็นสังคมนิยมอ่ะแต่ในขณะเดียวกันก็มีการกระจายอํานาจคือจะ,จะ,จะตั้งเทศบาลจะตั้งดินนี้ที่มีอบตอบจอ,อะไรต่างๆกระจายอํานาจให้กับประชาชนอันนี้เป็น ปประชาธิไตยต่อมานายปรีดีได้ประกาศว่าจะลาออกจากตำแหน่งทางราชการหากแผนพัฒนาเศรษฐกิจไม่ผ่านมติของคณะรัฐมนตรีสร้างความลำบากใจกับคณะรัฐมนตรีผู้พิจารณาเป็นอย่างมากแต่เมื่อคณะรัฐมนตรีได้อ่านพระราชบันทึกพระมบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระป,ระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมุดปกขาวที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงผ่อนคลายความกังวลลงและมีมติ ไม่ให้ความเห็นชอบเข้าโครงการเศรษฐกิจถึง11เสียงต่อ3เสียงมีผู้งดออกเสียง5คนแม้คณะรัฐมนตรีจะมีมติไปแล้วแต่ความร้าวฉานในคณะราษฎรยังคงอยู่พระยามโนปกรณ์นิติธาดาและพระยาทรงสุรเดชเริ่มมองว่าคณะราษฎรซีกนายปรีดีเป็นพวกฝักไฝ่คอมมิวนิสต์นำมาซึ่งการใช้อำนาจความเป็นนายกรัฐมนตรีเคลื่อนไหวกดดันฝ่ายที่สนับสนุนนายปรีดี โดยมีนายทหารน้อยใหญ่คอยช่วยเหลือโดยการขู่ว่าจะพกปืนเข้าที่ประชุมสภาและยกพวกไปล้อมบ้านพักของนายปรีดีกลายเป็นข้ออ้างให้พระยามโนปกรณ์ออกพระราชกิจสีกาปิดสภาพรอมงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราซึ่งถือได้ว่าเป็นการรัฐประหารเงียบมีการออกพระราชบัญญัติป้องกันการกระทําอันเป็นคอมมิวนิสต์พุทธศักราช2476และกวาดล้างจับกลุมชาวเวียดนาม ที่สงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์รวมทั้งคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์สยามก็ถูกจับและถูกจำคุกและสุดท้ายคือบีบบังคับนายปรีดีไปที่ประเทศฝรั่งเศสหลังจากที่เกิดการปฏิวัติ2475แล้วเนี่ยนะฮะมันเกิดความขัดแย้งภายในแต่ว่าเป็นความขัดแย้งภายในคณะราษดรเองเดียวตีเดียวก็ไม่เชิงคือผมคิดว่ามันเกิดปัญหาความขัดแย้งในเชิงของการตีความนะว่า ประเด็นที่ทีที่เถียงกันอยู่ก็คือว่าคณะกรราธิรจะสร้างไทยใหม่หรือจะสร้างประเทศไทยเนี่ยฮะประเทศสยามใหม่เนี่ยหลังปฏิวัติยังไงนะครับคราวน,นี้ทางฝ่ายปีที่ก้าวหน้าของคณะรราษฎรเนี่ยคิดว่าจะต้องแก้ปัญหาโดยยกระดับคือการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจด้วยพวกนี้ก็เลยเสนอเข้าโครงเศรษฐกิจนะฮะอาจารย์ยปีดีพลเสนอเข้าโครงเศรษฐกิจแล้ก็โดยมีผู้กลุ่มหนุ่มคณะราษฎรสนับสนุนเข้าโครงเศรษฐกิจเนี่ยก็เหมือนกระเบื้พ้น การดเนินการด้านเศรษฐกิจข,ของคณะรัษฎรแต่คราวนี้พวกเออเราจะเอาแช่คพวกหัวเก่ากันนะครับจำนวนหนึง่งอาจจะจวนหนึง่งถึงพญามโนโด้วยพวกนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เบาบางมากอะ่ะคือหมานถึงเปลี่ยนแค่โครงสร้างการบริหารแล้วก็ให้มีรัฐบาลแบบใหม่มาบริหารที่เป็นคาบิเนตนะมีคณะรัฐมนตรีมาบริหารก็พอแหละนะฮะก็คือหมายถึงว่าหมายถึงว่าแค่ เอาพระเจ้าอาะจาแมระนาจากพมหาสักเนีมาอยู่ที่คุณนางก้าราการก็พอ,อ,อ่งถือว่าถือว่าใจได้ไะถ้าปฏิรูปไปมากกว่านั้นเนี่ยพวกนี้อาจจะก,ก็ไม่เห็นด้วยมันเคยนำนำาสึ่งความขัดแยง้งระหว่าฝ่ายของพระยา,ามโนประกา์ฝ่ายหนึ่งกับคณะราษฎรส่วนใหญ่ฝ่ายหนึ่งเนื่องจากว่า,าคนที่อาจารย์ปีดีเสนอและเชิญมาเป็นนายกเนี่ยคนแรกเนี่ย ก็คือพยามาโนปรกรณนิติธาดาซึ่งเป็นนักกฎหมายมาก่อนซึ่งอาจารย์ปรีดีก็คิดว่าท่านก็เคยเป็นอาจารย์เรามาก่อนก็น่าจะมีความคิดทันสมัยท่านท่าน,านไม่ทันสมัยจริงท่านก็ท่านก็หาว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์อย่างไรก็ตามปัญหาในคณะราษฎรยังไม่จบเพราะพยามาโนปรกรณนิติธาดาได้ประกาศให้ข้าราชการที่เป็นสมาชิกสมาคมคณะราษฎรลาออกจากราชการ เนื่องจากกฎหมายรองรับความเป็นพักการเมืองยังไม่มีการประกาศใช้ทำให้ต้องแปลสภาพจากสมาคมคณะราษฎรเป็นสโมสรคณะราษฎรส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในหมู่สมาชิกคณะราษฎรต่อตัวพระยามนโนปกรณ์ทางด้านคณะราษฎรฝากทหารบกก็มีความขัดแยง้งโดยพระยาพหล,ลพลพยุหเสนาผู้บัญชาการทหารบกมองว่าพระยาทรงสุรเดชรองผู้บัญชาการทหารบกมีอำนาจมากเกินไป ความไม่ชอบพอกันในกลุ่มคณะราษฎรส่งผลให้บ้านเมืองเดินหน้าไปอย่างขุกขลักดีบให้พระยาพหลพลพยุหเสนาลุกขึ้นมาทำรัฐประหารล้มรัฐบาลพระยามนโนปรกรณ์นิติธาดาโดยได้รับความร่วมมือจากหลวงพิมูนสงครามและหลวงสุภชาสาในวันที่20มิถุนายนพุทธศักราช2476และยกตัวเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโด้ระบุเหตุผลของการรัฐประหารว่า ้วยคณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินนบัดนี้ไม่ถูกต้องครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญโดยเริ่มต้นปิดสภาผู้แทนและงดใช้รัฐธรรมนูญเป็นหลายบทคณะทหารโบกทหารเรือและพลเรือนจึงเห็นเหตุจำเป็นเข้ายึดอำนาจการปกครองเพื่อให้มีการเปิดสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญในว่าวที่ปิดสภานะพยมามโนก็ปกครองโดยการออกพระราชกิษฎีกาคือหมายถึงว่าเป็นคําสั่ง รือเป็นกฎหมายที่ออกโดยคณะบริหารเพราะไม่มีสภามออกกฎหมายใช่ไหมนันก็ออกออกพระราชกิษฎีการปกครองแทนก็การปกครองดังนั้นเนี่ยลักษณะการปกครองของพยามโนขนานั้นก็มันก็ไม่ชอบโดยกบประชาธิปไตยวันที่20มิถุนายนพยามผลกับบูพิบูลสงครามกับหลวงสุภยาาศัยก็เลยทำรัฐประหารครั้งที่สองในการโค่นไหวพยามโนลงแล้วก็เอาคณะกาสฎดรเอาหมายถึงเอาอำนาจเนี่ย อยู่คต่อมารัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนาได้ให้การสนับสนุนนายปรีดีพนมยงค์ที่ลี้ภัยการเมืองนานถึง3เดือนกลับสู่ประเทศไทยและมีการเชิญให้เข้าเป็นรัฐมนตรีลอยเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช2476ทําให้เกิดการคาดการไปต่างๆนานาว่าจะมีการนําเข้าโครงการเศรษฐกิจของนายปรีดีเข้ามาใช้แนวนโยบายของรัฐบาล และจะต้องก่อความเดือดร้อนให้กับเชื้อพระวงศ์ขุนนางและผู้ที่จงรักภักดีต่อระบบกษัตริย์และนั่นก็คือความขัดแย้งของกลุ่มคณะราษฎรเหตุการณ์ต่อจากนั้นเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มหัวเก่าในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชกับกลุ่มหัวใหม่ในระบอบประชาธิปไตยเหตุการณ์ต่อจากนั้นมีชื่อเรียกว่ากบฏบวรเดช สำหรับวันนี้ผมเอกวรัญยูมณปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รระหารไทยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ